สวัสดีครับ พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจากสาร ถิ่นฐานทำกอง เมืองสองพระนอน นี่คือคำขวัญของจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีความงดงามซ่อนอยู่ ในสมัยโบราณ จังหวัดอ่างทองเคยเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงศรีอยุธยา ทางหอการค้าจังหวัดอ่างทอง จึงขอเชิญชวนทุกท่านแวะเข้ามาค้นหา และสัมผัสความงดงามที่ซ่อนอยู่ในจังหวัดอ่างทองกันครับหนึ่งวันในอ่างทองอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไป โครงการ One Day Full Wonder ไม่ใช่แค่ทริป โครงการนี้คือความรู้สึกดีๆ ที่ชาวอ่างทองอยากเชิญชวนให้คุณได้มาสัมผัสด้วยตัวเองครับ ขอบคุณครับ แล้วอย่าลืมแวะอ่างทองกันนะครับ